สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Toilet Frontier นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel GC Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ และก็มารีวิวตัวอัปเกรด Titan TV Man ตัวนี้นะครับ วิธีได้เราจะต้องเก็บเงินอย่างน้อย 200,000นะครับ แล้วก็ไปซื้อนะครับ แต่มันจะมีเงื่อนไขตรงที่เราจะต้องปลดล็อกเห็นเขาว่านะ ถ้าน้องซื้อได้แล้วหรือซื้อไม่ได้ คอมเมนต์บอกหน่อยครับ คือเท่าที่ไปฟังมานะครับ คือเราจะต้องไปปลดล็อกพวกตัวธรรมดาก่อนนะครับ เมื่อปลดล็อกแล้วเราถึงจะสามารถซื้อตัวอัปเกรดพวกตัว 2.0 ได้นะครับ ก็เช่นอัปเกรด Titan TV Man อัปเกรด Titan Speaker Man อัปเกรด Titan Camera Man ครับ มา เดี๋ยวจะพาไปซื้อไอเทมแปลงร่างเป็น Titan TV Man อัปเกรดนะครับ หรืออัปเกรด Titan TV Man นะ แบบนี้เนี่ยเขาจะเหมือนสลับชื่อนะ อาจจะเป็นเพราะกลัวลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาไปดูเลยว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่ แต่เท่าที่ผมจำได้คือ เราจะต้องมีกระตังอย่างน้อย 200,000นะครับ เมื่อมี 200,000แล้วก็มาซื้อเลยครับใช่ไหมใช่จริงๆด้วยนี่ครับ Titan Upgrade Core โอ้ยชื่ออย่างนี้ กดซื้อเลยครับ และตังก็หายจากไปเหลือเท่าไหร่เหลือประมาณ 50,000นะมาได้มาแล้ว เมื่อผมเป็น Attack on Titan เฮ้ยคนละ map <laughs> Attack on Titan มันเหมือนกันเดี้ยเลยครับ เหมือนตรงแบบแปลงร่างนะครับมาต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวนี้นะครับ เป็นตัว unit ที่ทุกคนมีนะครับ เหมือนแบบว่าถ้าจำไม่ผิดนะสมัยผมเล่นแรกๆ เหมือนเราต้องเลือกครับว่าเราจะเป็นลำโพงหรือ Cameraman นะครับ ถ้าเราเป็น Cameraman ตัว Cameraman จะมี buff ที่ โอ้โห buff speed 9 และก็ buff เพิ่ม damage ให้เรานะครับ แล้วก็ให้เพื่อนที่อยู่ในรัศมีของ skill นะครับ เวลากดใช้นะครับ ถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์กด Q ครับ cooldown skill จะอยู่ที่ 20 วินาทีนะครับ การแสดงผลของ skill จะอยู่ที่ 10 วินะครับ ค่อนข้างไวเลย skill ของเขาอย่างที่บอกครับ เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเท่นะครับ เพราะว่าเวลากดใช้เราจะเต้นท่า มันท่าอะไรนี่ท่าออนเลนมั้ง จำไม่ได้นะครับ ส่วนไอ้ตัวเมื่อกี้ไอ้ตัว speaker หูฟังครอบหูนะครับ ก็จะเป็น skill heal เลือดให้ตัวเอง แล้วก็ให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆในอาณาเขตของวง skill นะครับ มา ต่อไปเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูนะครับว่าไอเทมแปลงร่างอัปเกรด Titan TV Man 2.0 นั้นโหดขนาดไหนมาดูกันเลยครับ โอ้โห ไททันทีวีแมนเอาชื่ออันนี้ไม่เปลี่ยนฮะ skill แรกนี่ครับคลื่นเสียงมหาปลัยโอ้โหเติมชื่อให้เลยครับเป็นลักษณะปล่อยคลื่นเสียงแล้วก็ปล่อยลำแสงจากทีวีไปข้างหน้านะครับแล้วคราวนี้เวลาตีธรรมดาจะมี3จังหวะนะครับ1 2โป้งแบบนี้ครับโป้งก็คือปล่อยคลื่นเสียงไปข้างหน้านะครับเห็นไหมนี่ครับนี่คือวิธีตีธรรมดานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้อีก skill หนึ่งนะครับก็คือ skill กระทืบพื้นก็จะ cooldown 3 วินาทีนะครับมาต่อไปมาดูลำแสงคลื่นเสียงมหาปลัยครับเห็นไหม cooldown 40 วินาทีนะครับ หลังจากที่ผมลองใช้มาหลายครั้งผมชอบมากเลยค่อนข้างแรงนะครับตัวธรรมดากิ๊กๆอย่างเงี้ยแป๊บเดียวตายครับโอ้โหนี่แหละต่อไปมาดู buff ท่า orange ของ Cameraman ครับ ผมอยากจะบอกว่าค่อนข้างชอบนะครับเขาวิ่งไวและก็ damage เพิ่มขึ้นเหมือน Berserk ครับกดใช้ปั๊บวิ่งไวด้วย damage เพิ่มนะครับค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะอย่ามองข้าม skill นี้นะครับถ้าใครเอาตัวนี้เริ่มเล่นตั้งแต่แรกผมว่ากดใช้เรื่อยๆโหดนะครับนี่ ด้วยที่ว่าผมใช้ปืน minigun มันส่งผลอย่างมากนะครับทำให้แบบโอ้โห damage ยิ่งแบบยิงกระจายเลยต่อไปมาทดสอบปืนของในเกมบ้างที่เราใช้ตังในเกมซื้อนะครับปืนนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับชื่ออะไรน้องอ่านอยู่ข้างล่างเอาเองนะครับ <laughs> damage ก็เพิ่มอย่างมากเหมือนกันนะครับโหดเหมือนกันยิงตายเร็วเพียงแค่มันกระสุนตามจำนวนของชนิดปืนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะพามาลุยบอสที่ wave 200นะครับบอสก็จะมี G-Man แล้วก็มีตะลุงไซที่นะครับส่วนผมก็จะใช้ item แปลงร่างเป็นอัปเกรด Titan TV Man 2.0 นะครับเห็นไหมชื่อเขาบอกอยู่ Titan TV Man อัปเกรดโอ้ยเมื่อน้องบอกว่า Cinema แต่แบบนี้เขาตั้งชื่อแบบนี้ครับมาดูกันเลยครับ เนื่องจากว่า G-Man มันอยู่สูงเกินไปนะครับผมกระโดดไม่ถึงดูกระโดดไม่ถึงกระโดดไม่ถึงไม่รู้โดน damage เปล่านี่ครับผมก็พยายามจะไปตีนะแต่เมื่อตีไม่ถึงผมเปลี่ยนเป้าหมายเลยเพราะว่าเวลามันจำกัดนะครับถ้าเราล้มบอส จัดการไม่ได้ภายใน3นาทีเราจะแพ้เลยนะผมก็เลยมาเล็งเป้าหมายที่ตะลุงไซที่แหละแต่ตะลุงไซที่เนี่ยเขาจะมี skill แบบ ว้าไปว้ามานะครับทำให้แบบทดลอง skill ยากเลยก็เลยแบบใช้แบบ ตีธรรมดาแบบ3ชานะครับเช่น1 2 3โป๊ก1 2 3ขึ้นเสียง1 2 3โยอะไรประมาณนี้ครับเห็นไหม1 2 3แล้วก็ขึ้นเสียงออกนี่พอแบบ cooldown storm กระทืบมาผมจะใช้อ่ะ warp ดีอีกแล้วก็เลยแบบไม่ได้ใช้นะครับก็เลยไม่ดูว่า damage ที่อัดบอสแน่ชัดมันเป็นยังไง ไม่เป็นไรครับ ต่อไป <laughs> มารีวิว skill ปืนและก็ buff ของ Cameraman ครับว่าเป็นยังไง ผมจะใช้ minigun เลยนะครับ ข้อหาหมั่นไส้ครับ ไอเทมแปลงร่างก็เอาไปอย่างนั้นแหละ เพราะมันแปลงร่างไม่ได้ครับ ถ้าเราตาย cooldown จะนับทันทีนะครับเห็นไหมเนี่ยผมก็เอารถไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เร็วครับ ไปกดผิดอีกด้วยความที่แบบรีบเกินไปนะครับกลัวไม่ทัน เหลือ1 นาทีแล้วเห็นไหม นู่นโอ้ยแล้วเพื่อนเป็นลากไปไกลครับ ไม่เป็นไรครับ ผมกด buff แล้วกดยิงไปนะครับ เท่าที่ ทดลองดูนะครับ ค่อนข้างสะใจมากเวลากดใช้ buff ของ Cameraman แล้วเราใช้ปืนกลเทพถูยิงนะครับ damage ค่อนข้างเห็นชัดเจนเลย ลดเยอะมากๆครับนี่เพราะว่าผมลองใช้มาตั้งแต่ wave 150 จนถึง 200 นะ แบบใช้ buff ของ Cameraman ครับ ปรากฏว่าอู้โหดใช้ได้เลยนะครับ มาคราวนี้มาต่อไป โอ้โหเหลือ 30 วิละ 27 26 แล้ว ต่อไป ก็จะใช้ skill buff แล้วก็ยิงไปที่ตาลุงไซทีนะครับ แต่เขาน่าจะใกล้ตายแล้วเห็นไหม นี่ครับ โอ้ใกล้ตายยิงด้วย กด skill buff ครับ แล้วก็ยิงทันทีเลยยิง โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้ยหวุดบิด นึกว่าจะไม่ผ่านแล้ว นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมแปลงร่างเป็น Titan Cinema Man นะครับ ค่อนข้างโหดเลยเท่าที่ผมใช้มานะครับ skill การปล่อยลำแสงบวกคลื่นเสียงมโหฬารมหาปลัย damage ค่อนข้างหนักและก็รุนแรงนะครับ cooldown ก็ไม่ถือว่านานมากนะครับ ดังนั้นซื้อมาเก็บไว้ใช้เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ